ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Read-A-Round Reading Wrap-up เดือนเมษายนเดือนนี้อ่านไปทั้งหมดกี่เล่มมาดูกัน เดือนเมษายนก็เป็นเดือนที่มีงานสัปดาห์หนังสือ แล้วก็ถ้ามีงานหนังสือปุ๊บก็จะอ่านเยอะกว่าทุกๆเดือนเลยค่ะ แล้วก็ปีนี้เหมือนจะทุบทำลายทุกสถิติ เพราะว่าอ่านไปทั้งหมด สิบเจ็ด เล่มเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กองนี้ก่อน แต่ว่าจริงๆแล้วกองนี้เนี่ยรีวิวไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะฟังรีวิวสั้นๆของหนังสือแต่ละเล่มในนี้ก็ไปดูกันได้ที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็มาดูกันดีกว่าว่ากองนี้มีอะไรกันบ้าง ก็จะมีนี่ค่ะ เรื่องสั้นแฝดคำสารภาพของนักโทษประหาร มีแก๊งคุณย่ากับชุดบิกินี่ ปริศนาตะเกียบอาถรรพ์ อีฟลินฮิวโก้กับสามีทั้งเจ็ด บ้านนี้ยินดีต้อนรับ และก็คำสาปแม่กรงขังลูกค่ะ ก็คือทั้งเซตกองนี้เนี่ยรีวิวไปแล้วในคลิปก่อนหน้าค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูกองนี้กันนะคะ ก็มีหนังสือที่แบบชอบมากๆเลย ก็คือเรื่องนี้คินดะอิจิยอดนักสืบฆาตกรรมในตระกูลอินุงามิ แล้วก็คินดะอิจิยอดนักสืบหมู่บ้านแปดหลุมศพค่ะ ก็คือสองเรื่องนี้เนี่ยชอบมากๆเลย ต้องขอสารภาพตามตรงว่าถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ชอบอ่านงานแปลสืบสวนสอบสวนญี่ปุ่นมากๆ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้อ่านเรื่องยาวของคินดะอิจิค่ะ ที่ชอบสองเรื่องนี้มากๆ เพราะว่าหนึ่งคือมันมีเสน่ห์ของความเป็นญี่ปุ่นอยู่นะคะ อย่างเล่มแรกเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวของตระกูลเก่าแก่ญี่ปุ่นอินุงามิเนาะ แล้วก็อย่างเล่มนี้เนี่ยก็จะพูดถึงหมู่บ้านแปดหลุมศพว่าตำนานของหมู่บ้านเนี้ยเป็นมายังไงทำไมถึงชื่อนี้ ก็เลยรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายเสน่ห์ของความเป็นญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะแถมทริคในการฆาตกรรมโดยเฉพาะเล่มนี้เนี่ยก็ยังเดาไม่ได้เหมือนเดิม ส่วนเล่มนี้เนี่ยก็จะเน้นการเล่าเรื่องที่เป็นการเล่าเรื่องของตัวเอกอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่คินดะอิจิ ก็จะไปเน้นที่การผจญภัยมากกว่าเรื่องของการมาไขคดีนะคะ ก็ชื่นชมนักเขียนอีกเรื่องนึงก็คือว่าถึงแม้เขาจะเขียนซีรีส์หลายเล่มมากๆเลย แต่ว่าวิธีการเล่าเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน ก็ทำให้รู้สึกว่าทั้งสองเล่มเนี่ยมีเสน่ห์แล้วก็มีความน่าสนใจที่แตกต่างกันไป ก็สนุกมากๆเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้อ่านก็อยากแนะนำให้อ่านกันนะคะ เล่มต่อมานะคะ ก็เป็นเล่มที่ชอบมากๆเลยกับเล่มนี้เดือนเมษายนพาใครบางคนกลับมา เล่มนี้เนี่ยก็ให้คะแนนเต็มเลย จริงๆเคยอ่านเล่มนี้ไปแล้วตอนที่เพิ่งออกมาใหม่ๆนะคะ แล้วก็กลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเพิ่งไปดูภาพยนตร์มาค่ะ แล้วก็เพลงประกอบภาพยนตร์ของเรื่องนี้เนี่ยก็ดังมากๆเลย เพลงเพราะมากๆกับเพลงมิจิเทยุคุค่ะ ก็ถ้าใครยังไม่เคยอ่านเล่มนี้ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ เพราะว่าอยากจะแนะนำให้อ่านเล่มนี้จริงๆค่ะ เล่มนี้ก็จะเป็นเรื่องราวความรักของคนสองคนที่รักกันมานานๆนะคะ ทำยังไงให้ความรักเนี่ยยังคงอยู่ต่อไปไม่หมดอายุลงนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวประมาณนี้ของจิตแพทย์หนุ่มชื่อฟูจิชิโร่ ซึ่งเขาก็กำลังจะแต่งงานกับแฟนสาวของเขานะคะ แต่ว่าได้รับจดหมายจากรักแรกหรือว่าคนรักเก่าของเขามา แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยฟังดูมันเหมือนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมือที่สามอะไรยังไง แต่ว่าไม่ใช่แบบนั้น มันจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับนิยามความสัมพันธ์ของความรักค่ะ ก็มี คำพูดดีๆในหนังสือเล่มนี้เยอะมาก ถ้าดู Post-it นี่โหแบบแปะแบบเยอะมากๆเลยนะคะ คือมันเป็นหนังสือที่แบบดีจริงๆ อยากแนะนำให้ทุกคนได้อ่านกันค่ะ เล่มถัดมาที่ชอบของเดือนเมษายนก็คือเรื่องนี้ห้ามส่งเสียงดังระวังเป็นศพก็เป็นหนังสือใหม่สดๆร้อนๆจากสำนักพิมพ์ปริซึมเลยนะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นงานแปลเกาหลีประกอบด้วยสี่เรื่องสั้น ชอบคอนเซ็ปต์ของเรื่องนี้มากเพราะมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการอาศัยอยู่ในคอนโดอพาร์ตเมนต์เพราะอย่างที่รู้กันก็คือคนเกาหลีเนี่ยเขาก็ชอบอยู่ในอพาร์ตเมนต์ไอเดียก็คือว่าทำยังไงถ้าหากบ้านที่เราย้ายเข้าไปอยู่เนี่ยมันเกิดมีเสียงรบกวนจากห้องข้างๆ แล้วเสียงเสียงนั้นเนี่ยมันก็อาจจะนำไปสู่เหตุการณ์ที่น่ากลัวได้ ก็คอนเซ็ปต์ของเรื่องนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนตัวก็จะชอบสองเรื่องแรกมากๆเลยนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องห้องชั้นบนก็จะเป็นเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งซึ่งเขาประสบอุบัติเหตุก็เลยทำให้ขาเขาเนี่ยเดินไม่ได้ต้องนั่งรถเข็นนะคะ แล้วก็อพาร์ตเมนต์ที่เขาอยู่เนี่ยมันก็แบบซอมซ่อมากแบบจะพังไม่พังแหล่วันนี้พรุ่งนี้อยู่แล้วแต่อยู่ดีๆวันหนึ่งก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งย้ายมาอยู่ในห้องข้างบนของเธอค่ะ แล้วก็มีเสียงรบกวนตึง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 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ เธอก็พยายามที่จะรู้ให้ได้ว่าไอ้เสียงนั้นเนี่ยมันคือเสียงอะไร แม้จะเรียกตำรวจมาดูแล้วก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเป็นเสียงอะไรจนเธอต้องตัดสินใจพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ อ่านเรื่องนี้แล้วก็ให้ feel หนังเรื่องสี่แพร่งตอนเหงามากเลยนะคะ เพราะว่าเด็กสาวเนี่ยต้องนั่งบนรถเข็นตลอดเวลา ตอนแรกเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์ของความแบบหวาดระแวงสงสัยว่าเอ๊ะไอห้องชั้นบนเนี่ยมันคือยังไงกันแน่นะคะ แต่ว่าพออ่านไปอ่านมาเนี่ยกลายเป็นว่าตอนกลางเรื่องกับท้ายเรื่องนี่มันแบบสนุกตื่นเต้นลุ้นระทึกตามสไตล์หนัง thriller เกาหลีเลยค่ะ เรื่องที่สองก็สนุกเหมือนกันกับเรื่องสงครามเสียงรบกวนจากชั้นบนในอพาร์ตเมนต์ Chaos เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่มีพ่อแม่แล้วก็ลูกสองคนเขาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ Chaos โดยที่ไม่รู้ว่าห้องชั้นล่างเขาเนี่ยมันจะเป็นสามีภรรยาวัยชราที่แบบเรื่องมากสุดๆ คือว่ามีเสียงรบกวนนิดนึงก็ไม่ได้ ก็เลยทำให้เกิดสงครามประสาทขึ้นระหว่างครอบครัวของพ่อแม่ลูกกลุ่มนี้กับครอบครัวของสามีภรรยาวัยชราค่ะ ต้องบอกเลยว่าสงครามในเรื่องนี้นี่คือแบบบรรลัยมากสองครอบครัวนี้สู้กันแบบจัดหนักมากจนในที่สุดเนี่ยก็เกิดคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นค่ะ เรื่องนี้ก็จะมี feel คล้ายๆกับนิยายแปลเกาหลีนิดนึงนะคะ ก็คือเปิดเรื่องมาด้วยการฆาตกรรมนะคะ ก็คือมีคนเสียชีวิตในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ แล้วก็มีตำรวจสืบสวนเนี่ยเข้ามาพยายามที่จะสืบสวนเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ แล้วก็ใครเป็นคนร้ายค่ะ เรื่องนี้ก็มีความสนุกมากๆเลยค่ะ เรื่องที่สามช่องว่างระหว่างเสียงก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งใหม่ หลังจากที่ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนในเว็บบอร์ดนะคะ พอเธอย้ายเข้ามาอยู่สักพักหนึ่งเนี่ยก็เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ตกตึกลงมาและหญิงคนนั้นเนี่ยก็เป็นคนที่เธอไม่ชอบหน้าค่ะ ส่วนเรื่องที่สี่ก็เป็นเรื่องเสียงครางประหลาดจากห้อง ห้าศูนย์หก ก็เป็นเรื่องราวของนักเขียนบทโทรทัศน์คนหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาพยายามจะเขียนบทแต่ว่าได้รับเสียงรบกวนเนี่ยจากห้องข้างๆ ก็คือเป็นเสียงครางประหลาดนะคะ เขาก็พยายามจะรู้ให้ได้ว่าไอ้เสียงเนี่ยมันคือเสียงอะไร แล้วก็พยายามที่จะสืบค่ะ ก็ยังคงคุมธีมของเรื่องราวเสียงรบกวนจากห้องข้างๆนะคะ ก็ถ้าใครสนใจเล่มนี้ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ โดยรวมแล้วก็สนุกค่ะ ส่วนเล่มอื่นๆก็เป็นเล่มที่ อ่านเพลินๆได้ทุกเล่มนะคะ ก็จะมีเรื่องนี้เพียงช่วงเวลากาแฟยังอุ่นตราบชั่วเวลาของความอ่อนโยน เรื่องนี้ก็เป็นเล่มที่ห้าของซีรีส์นี้แล้ว ถ้าใครติดตามซีรีส์เพียงช่วงเวลากาแฟยังอุ่นก็เป็นอีกเล่มที่คงธีมเหมือนเดิม ก็คือเป็นเรื่องราวของลูกค้าที่แวะเวียนมาในร้านกาแฟแห่งนี้ที่สามารถย้อนอดีตไปได้หรือว่าไปยังอนาคตได้นะคะ คราวนี้ก็มีทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกัน ก็ส่วนตัวมีเรื่องนึงที่แบบโดนใจมากๆนะ คือมันแบบแพ้ทางเรื่องแบบนี้ก็เลยอ่านไปน้ำตาไหลไป <laughs> ส่วนเล่มถัดมาก็คือเรื่องนี้ความทรงจำที่รักลึก Dead End Memories ก็เป็นงานของ Banana Yoshimoto นะคะ ก็ติดใจงานของ Banana Yoshimoto จากเรื่อง Kitchen ก็เลยมาอ่านความทรงจำที่รักลึกเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องสั้นเหมือนกันเกี่ยวกับความรักค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึง อากาธาคริสตี้กับศพปริศนาในห้องสมุดเรื่องนี้เป็นนักสืบมิสมาเปิลนะคะ ไม่ใช่แอร์คูปัวโร ก็จะเป็นเรื่องราวของบ้านหลังนึงที่แบบตื่นขึ้นมาปุ๊บก็กลายเป็นว่าเจอศพหญิงสาวเนี่ยซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักเลย มานอนเสียชีวิตอยู่ในห้องสมุดในบ้านตัวเอง ก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลึกลับระดับหนึ่งนะ แล้วก็ ค่อนข้างซับซ้อนด้วยโดยรวมก็อ่านสนุกดีนะคะ เพลินๆแล้วก็เรื่องสุดท้ายเป็นงานของเอโดะงาวะรัมโปค่ะ เป็นเรื่องยาวฆาตกรรมเจดีย์วิญญาณหลอนเรื่องนี้ก็เป็นงานเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขาแบบหวงกระเป๋าใบหนึ่งมากเลยพยายามแบบว่าถือกระเป๋าติดตัวตลอดเวลา แต่ว่าก็มีนักสืบคนหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะรู้ให้ได้ว่าของในกระเป๋าคืออะไรก็เลยไปขโมยกระเป๋าของเขามา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยชายหนุ่มคนที่ถูกขโมยกระเป๋าเนี่ยก็ว้าวุ่นหนักมาก แล้วก็ไปลงเอยด้วยการฆ่าตัวตายบนเจดีย์ก็เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ต้องไปลองติดตามอ่านกันค่ะ ก็เป็นเล่มที่อ่านเพลินๆได้เหมือนกัน แล้วก็ไม่หนาด้วยค่ะเรื่องนี้ ตรงนี้มีทั้งหมด สิบสี่ เล่มนะคะ จริงๆมีอีก สาม เล่มก็คือเป็นเล่มที่ยืมมาจาก ที เค Park แล้วก็คืนเขาไปแล้วนะคะ เรื่องแรกก็คือสมิงเขาขวาง ก็จะเป็นเรื่องราวก่อนธี่หยดภาคแรกนะคะ ต้องอ่านเรื่องนี้ก่อน เพราะว่ามีตัวละครที่เชื่อมโยงไปยังธี่หยดภาคสองนะคะ ก็เดี๋ยวจะอ่านธี่หยดภาคสองต่อไป เรื่องที่สองก็คือ A Million Dollar Man ของสำนักพิมพ์ไดฟุกุนะคะ แล้วก็อีกเล่มนึงก็คือปาฏิหาริย์ร้อยวันกับชีวิตที่หายไปของสำนักพิมพ์ บี Bright ค่ะ มาสรุปกันอีกทีว่าแต่ละเล่มที่ชอบในเดือนนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ แต่ว่ากองนี้ไม่พูดแล้วนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าให้คะแนนเท่าไหร่เนี่ย ต้องไปดูคลิปก่อนหน้านะคะ ก็มาพูดกองนี้กันดีกว่า กับเล่มที่ชอบระดับห้าดาวเนี่ย ให้อยู่สามเล่มก็คือเดือนเมษายนพาใครบางคนกลับมา คินดะอิจิหมู่บ้านแปดหลุมศพ แล้วก็คินดะอิจิฆาตกรรมในตระกูลอินุงามิ สามเล่มนี้เนี่ยก็ให้ไปเลยห้าดาวเต็มนะคะ แล้วก็ต่อมาห้ามส่งเสียงดังระวังเป็นศพเล่มนี้ก็อ่านเพลินอ่านสนุกชอบเหมือนกัน เล่มนี้ก็ให้ไปที่สี่ดาวค่ะ แล้วก็เล่มนี้เพียงช่วงเวลากาแฟยังอุ่นตราบช่วงเวลาของความอ่อนโยน Dead End Memories ความทรงจำที่รักลึก ฆาตกรรมเจดีย์วิญญาณหลอน แล้วก็อากาธาคริสตี้กับศพปริศนาในห้องสมุด ก็เรื่องพวกนี้เนี่ยก็ให้อยู่ที่สามดาวครึ่งค่ะ ก็ลองไปอ่านดูได้นะคะ ก็จัดได้ว่าเป็นหนังสือที่อ่านเพลินๆเหมือนกัน เป็นเดือนที่อ่านหนังสือฉ่ำมากต้อนรับสงกรานต์กันเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็คือ Reading Wrap-up เดือนเมษายนที่อ่านไปทั้งหมด สิบเจ็ด เล่มค่ะ ก็เล่มไหนที่อ่านกันไปแล้วแล้วก็ชอบเหมือนกันบ้างก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Channel Read-A-Round แล้วก็ติดตามกันได้ทั้งใน Facebook ไอ จี Twitter TikTok Lemon แปด ค่ะ